โอ
ป้้ายซอยหักเลยล่ะ
ป้ายซอยสงสัยจะไอ้นี่ โอ้ โห ดูน้ำ ดูน้ำดูน้ำมีบ้านอยู่ริมคลองก็จะประมาณนี้ อือฮึอือฮึ
ก็นี่ขึ้นละขึ้นโคกนี่ได้อยู่
อือฮึ
เดี๋ยวมาขึ้นโคกนี่ดีกว่า
เออ โอ้โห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 
เออมันถอยหลังเข้าดีกว่า ถอยหลังเข้าดีกว่า เดินหน้า
แน่ใจเหรอว่ามันจะดีกว่า เอาไปจอดเทียบก่อนแล้วค่อย
แล้วก็จอดเทียบไงเอาหลังเข้า
อ่ะ คุณจะขึ้นนี่ใช่ไหม
อืม
อ่ะ ขึ้นนี่ก็ได้ มันจะรอดไหมเนี่ย จะรอดไหม มันจะรอดไหม มันจะรอดไหม ติดไหม ติดไหม ไหม โอ้โห ติดไหม ติดไหม ตอนนี้มันจะเดินหน้าไม่ได้ จะถอยหลังเข้าไปนะครับ
<laughs>
ใครลุ้นเหรอ
ดู คุณเหยียบวางอยู่นะคุณเหยียบ